ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะ อ่า แม่ชีแล้วก็ อ่า เพื่อนผู้ใฝ่ธรรมเนาะ ญาติธรรมที่มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อ่า วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะได้ไป อ่า บวชพระเพิ่มขึ้นอีกเนาะอืม อืม วันนี้จะไปบวชที่วัดป่าสนามชัย อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อ่า อ่า หลวงตาก็มีความรู้สึก อ่า เห็นคุณค่าของกุลบุตรกุลธิดาที่ได้มาบวชฝึกฝึกหัดขัดเกลาตนเนาะ อ่า เพื่อให้เข้าถึง แก่น แห่งศาสนาคือนำเอาพระธรรมคำสอน อ่า มาประพฤติปฏิบัติ นะ เพื่อให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ นะ อ่า ศาสนาพุทธ อ่า จะไม่มีคุณค่า อ่า ถ้าเรามองไปในด้านวัตถุในความเจริญของโลก ที่จริงไม่ใช่โลกเจริญหรอกกิเลสเจริญนะ อ่า เมื่อวัตถุเจริญมากเท่าไหร่กิเลสเจริญมากเท่าไหร่ธรรมก็เสื่อมถอยไปเพราะมันเป็นฝ่ายตรงข้าม ฮะ เพราะฉะนั้น อ่า การที่มีกุลบุตรกุลธิดานะหรือ อ่า อ่า พุทธบริษัท อ่า อ่า อย่าง อ่า ศรัทธา อย่างเชื่อฟัง นำเอาธรรมะมาฝึกมาหัด อ่า ย่อมมี อ่า คนที่เข้าถึงธรรมได้แน่นอนเนาะ ศาสนาพุทธของเรานะเป็นศาสนาพุทธ เป็นศาสนาแห่ง อ่า อเทวนิยมเนาะ เป็นสัจจะเนาะ ผู้เข้าถึงศีลสมาธิปัญญา นั่นแหละผู้เข้าถึงศาสนา <coughs> นอกนั้นนะ ยังรูปๆคำๆอยู่ ยังไม่รู้ซึ้ง ถึงคุณค่าของศาสนา ได้เลย เพราะจิตใจดวงนั้นนะ จะเต็มไปด้วย อาอารมณ์เต็มไปด้วยโลกนะ เพราะฉะนั้นศาสนาเรานะ จะมีคุณค่าต่อจิตใจดวงนั้น นอกจาก นำเอาพระธรรมคำสอนนี่แหละมาประพฤติปฏิบัติ นะ วิธีปฏิบัตินะ ก็ไม่มีอะไรมากพระพุทธเจ้าสอน เรื่องทุกข์นะ ถ้าพูดถึงธรรมะต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ นะ ทุกข์ เหตุของทุกข์ และที่ดับลงแห่งทุกข์และวิธีดับทุกข์นะคือมรรค เห็นไหมอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ฮะ เพราะฉะนั้น ทุกข์นะ ในที่นี้หมายถึงอะไร ไม่ใช่หมายถึงว่าความลำบาก ความยากจน ไม่ใช่ทุกขสัจจะตัวนี้เรียกว่าทุกข์ทางใจ นะ ทุกข์มันเกิดขึ้นที่ใจเหตุของทุกข์ก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น ต้องดับที่ใจเท่านั้น ดับที่เหตุของทุกข์นั่นแหละเรียกว่าสมุทัยเนาะ ทีนี้วิธีปฏิบัติ ที่พระพระพระองค์พระพุทธเจ้าของพวกเรานำมาปฏิบัติก็คือ อานาปานสติ พระองค์รับรองนะ ย้ำแล้วย้ำอีกว่าตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติเห็นไหม วิหารธรรม วิหาร ธรรม ธรรมที่พระอริยเจ้าตถาคตเจ้าอยู่ก็คือ อานาปานสติสมาธินี่แหละเห็นไหม วิหารหมายถึงที่อยู่นะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีนะเห็นไหม พระองค์สอนแค่นี้นะ อย่างอื่นเป็นกิ่งก้านสาขาเนาะ เพราะฉะนั้น นะ ผู้ใดอยากเข้าถึง จิตถึงใจเข้าถึงเหตุแห่งทุกข์ต้องฝึกอานาปานสตินี่นะ อานาปานสตินี่เหมาะทุกเพศทุกวัยฝึกได้ นะ นอนก็ได้ดูลมเพราะมันหายใจอยู่ นั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เนาะ อ่า เพราะการมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนั่นแหละนะ อ่าคือเป็นอยู่โดยชอบนะ เพราะฉะนั้นนะ อ่า การนำธรรมะที่พระพระองค์รับรองนะ มาฝึก เราก็จะเข้าถึงเหมือนพระองค์นะ เห็นไหม เมื่อเช้านี้ก็มีเพื่อน ถามว่าไปอยู่วัดแล้วเป็นเปรตไหม อยู่ที่บ้านก็เป็นเปรต ไม่จำเป็นต้องมาอยู่วัดหรอก เปรตนะหมายความว่าหิวอยู่ตลอดเวลา คำว่าเปรตเนี่ย นะ หลวงตาพูดตรงๆเลยเปรตเนี่ยไม่มีทางให้ทานไม่มีทางให้คนอื่น นะ เป็นโลภะจริตอย่างหนัก นะถ้าบุคคลใด ยังใส่บาตรยังทานยังให้คนอื่นอยู่อยากเป็นยังไม่ได้เป็นเลยเปรตเนี่ย นะ แต่โบราณทำไมบอกว่าเปรตชอบอยู่วัด นะ เปรตชอบอยู่วัด อ่า อ่าอาจจะเป็นความหมายอันลึกซึ้ง ลึกซึ้งอย่างไง คือ ส่วนมากพระเจ้าพระสงฆ์เราจะกลายเป็นเปรต นะ ส่วนมากนักบวชนี่แหละกลายเป็นเปรตเป็นส่วนมาก เพราะบวชมา ก็มาหลงของเขาที่เอามาทาน มายึดเอาของที่เขาทิ้งเขาสละ นะ ส่วนมากจะสอนแต่ให้คนอื่นทานแต่ตัวเองกับหวงยึด นี่ ส่วนมากนักบวชเป็นพระเรานี่แหละจะกลายเป็นเปรตมากที่สุดโยมเขายังได้จาคะยังได้สละ เพราะฉะนั้น <coughs> ระมัดระวังนะถ้าใครไม่อยากเป็นเปรตเนาะ นะ เพราะฉะนั้นนะมันไม่ได้เป็นง่ายขนาดนั้นนะนะ อยากเป็นยังไม่ได้เป็นถ้าใครรู้จักทานอยู่ เพราะฉะนั้นนะ เปรตหมายถึงหิวอยู่ตลอดเวลาจิตใจหิวอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะ เนี่ยเรียกว่าเปรตนะ โอ้มันถือกหน้ากูด้วยนี่ขั้นอยู่เศร้า มันมีขน <laughs> เอา ฮะ เอาขยับลงมาก็ได้ โอ้เอาละซ้ำนี่ได้อยู่อ่า <coughs> เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าทานศีลภาวนาอยู่นะแม้แต่ทานครั้งหนึ่งสองครั้งอ่าก็ไม่มีวิสัยที่จะเป็นเปรตได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้น อย่าไปห่วงเลยเนาะ ส่วนมากเปรตที่ว่าโบราณบอกว่าเปรตชอบอยู่วัดก็คือ นักบวชเรานี่แหละเป็นเปรตนะ จำไว้สอนแต่ให้คนอื่นทานแต่ตัวเองกลับไปยึดเอาของที่ตัวเขาทานนะ นั่นนั่นนั่นเป็นอย่างนั้นเนาะ
ตาครับแล้ว แล้วถ้าเราไม่ทานด้วยแล้วถ้าคนอื่นทานแล้วเรายัง ไปขัดขวางหรือเราไม่นี่
โอ้อันนั้นขัดลาภเขาเรียกจะเป็นคนยากจนหากินลำบาก นะ <coughs> การขัดลาภหมายถึงเห็นคนอื่นทานอย่างเงี้ย แล้วบอกอย่าไปทานเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม เขาจะทานพันหนึ่งบอกโอ้ยทานสองร้อยก็พอเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อไปก็จะเป็นคน ยากจน ฮะหากินไม่ขึ้นหากินลำบากเนี่ยเนี่ยนะเพราะว่าไปขัดลาภคนอื่นเขา นะเพราะฉะนั้นนะ อ่า เวลาคนอื่นทานเราก็ได้สาธุกับเขาไปอย่างนี้สาธุกับก็จะ เป็นบุญมหาศาลเห็นไหม แค่ใจเราเป็นทานเห็นไหม สาธุการกับสิ่งที่เขาทำความดีทุกชนิดเราร่วมสาธุการแค่นี้ใจเราก็ได้รับสิ่งนั้นแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้น คนที่หากินลำบากขัดขัดข้องข้องส่วนมากจะไปขัดลาภเขา ขัดลาภก็หมายถึงเวลาคนจะทานคนจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปทานเลยอย่างเงี้ย ทานน้อยๆก็พออย่าไปทานมากอย่างเงี้ยเห็นไหมหาก็หาไม่ค่อยได้ นะ จำไว้ เพราะฉะนั้น มันส่งผลต่อจิตต่อใจได้หมด นะ การทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนะ มาจากไหนกันเนี่ย นะ ฟังลาวเลยเหรอ โอ้เป็นจากไหนเนาะพี่น้องฟังลาวเนาะ อ่าเป็นไอ้ฝนตกอึ่งก็จะคักเนาะอึ่งอ่าคือกลางเนาะ ฟังลาว <laughs> อ่าพี่น้องสปปลาว อ่ายังใครอยู่นี่เรา ทงกันหนาหน้ากระกวงง้อคุ้ยบุอึดอยากเขาอยู่เล่าเต็มรนอังสางคนว่าเนาะ อ่า อ่า จูเมืองไทยก็แคบลงแคบลงคนมันหลายขึ้น <laughs> อ่า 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 วันนี้ อ่ะก็มีอ่าพี่น้องทางสปปลาวมามาร่วม มามาหากินอยู่ช่องเม็กนี่เนาะ อ่าทุกมาทำอะไร โอ้อยู่ฝั่ง วังเตาคุณบอก ปากเซ่โอ้หลวงตาเคยไปตัว ปากเซ่ ฮะ ปากเซ่ ปากเซ่ทาแต่งทาแขกเอ้ยบ่แม่น อ่าปากเซ่ปากซองทาแต่งเนาะอ่า หลวงตาเคยไปเมืองโขง อ่าลีผีค่อนพระเพ่งเนาะไปเรื่อยอยู่ ฮะ ทาง จำปาสักจำปาสักเนี่ยเป็นวัดที่หลวงปู่เสามรณภาพที่นั่น หลวงตาเคยไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน นะ หลวงปู่เสาเนี่ยนั่ง ขัดสมาธิตายนะอยู่ที่วัดอำมาตย์ นะ อ่าเมืองจำปาสักนะแขวงจำปาสัก นะ อ่าอยู่หน้าพระประธานเลยนะหลวงปู่เสาเนี่ย นะ นี่นี่มีประวัติหลวงตาเคยตามรอยครูบาอาจารย์นะ เอาได้เลยได้เลยได้เลยเอา สาธุสาธุสาธุเจริญรุ่งเรืองนะ มีทรัพย์สมบัติมีสวรรค์สมบัติเนาะ อ่า อ่าผู้ใดทาน ย่อมอ่าเป็นที่รักของเทวดาและสัตว์ทั้งหลายเนาะรวมทั้งมนุษย์ด้วยเนาะ อ่าวันนี้เนาะพวกเราก็ฉันเสร็จก็จะอ่านำหน้าไปบวชที่อ่า วัดสนามชัยวัดป่าสนามชัยเป็นวัดหลวงปู่กิ ในวันที่ในคืนวันที่ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เป็นงานบุรพาจารย์รำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่กินะวัดป่าสนามชัย ซึ่งก็จะมีการเทศนา นะ นะ อ่าสามอ่านิมนต์เจจิดังสามรูปว่างั้นใครอยากไปฟังธรรมธรรมเทศนาฟังธรรมเทศนา เนาะ อ่าท่านนิมนต์มาจากโอ้ไกลมาก เจ้าอาวาสวัดป่าสนามชัยนิมนต์ อ่ามาจากจันทบุรีองค์หนึ่ง มาจากอ่า อำนาจเจริญรูปหนึ่งเนาะที่มาทำเทศนา และองค์ที่สำคัญที่สุดคือองค์สุดท้ายองค์ที่สามนิมนต์มาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์องค์นี้สำคัญ นะ <laughs> หลวงตาก็จะไปเทศด้วย <laughs> เป็นองค์สุดท้ายว่างั้น คืนวันที่ยี่สิบสองเนาะ ที่วัดป่าสนามชัย อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะเมื่อคืนนี้ ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคณะอำเภอ พระครูบรรหารเนาะ ก็ได้โทรมาว่าต้องไปนะว่าอย่างเงี้ยเนาะ เพราะงั้นคืนวันที่ยี่สิบสอง อ่า อ่าหลวงตาจะไป อ่าแสดงธรรมเทศนาสนทนาธรรมที่วัดป่าสนามชัยนะเป็นองค์สุดท้ายว่างั้น อ่าท่านไม่ให้หลวงตาเทศองค์แรกว่างั้นอืมเพิ่นว่าสายันสัญญาต้องออกที่หลังเพิ่นว่า คันออกก่อนย่านพ้นเมื่อเบิดวสัน ฮะเพราะ งั้นคืนวันที่ยี่สิบสองเมษาใครชาวอุบลเราชาวอ่าสิรินธรเนาะ อ่าหรือใกล้ๆเคียงเนาะ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะหลวงตาจะไปเทศนาอ่าไปนั่งสนทนาธรรมที่นั่นแน่นอนขอสาธุการด้วยธรรมเนาะอ้าวรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะมิชันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวานาสี ริสะนิจังวุธาปจายิโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง มะลังสาธุ